ตลอดเวลากว่า สิบเก้า เดือนนะครับจากการลงจากตำแหน่งผู้นำสูงสุดของประเทศ แต่ว่าในใจของประชาชนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยังคงครองใจในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีอย่างไม่เสื่อมคลายนะครับเราไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ จริงๆแล้วที่ส่งกำลังใจให้ดิฉันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ กำลังใจต่างๆที่ได้รับไม่ว่าจะจากทางบ้านหรือทางใด ก็ถือโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่างค่ะ แต่ก็ยังไงก็ขออนุญาตฝากว่ายังไงก็ให้ ยึดในเรื่องของหลักตามที่ของทางทางคสช.เพื่อให้ดูให้เกิดความมั่นคงค่ะ เพราะว่าจริงๆเราเองเราก็อยากเห็นบ้านเมืองสงบนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกำลังเผชิญกับข้อกล่าวหาในคดีโครงการรับจำนำข้าวกับการต่อสู้คดีในฐานะผู้ถูกกล่าวหาคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นางสาวยิ่งลักษณ์ต้องเผชิญกับการถูกถอดถอนจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่มาจากการแต่งตั้งของผู้ยึดอำนาจ การถอดถอนที่อาจส่งผลต่อการพิจารณาคดีอาญาในศาลฎีกาและการเรียกชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งกับวิธีการทางลัดใช้คำสั่งทางปกครอง ภาพที่ปรากฏสะท้อนถึงแรงรักแรงศรัทธาที่ประชาชนยังมีให้กับอดีตผู้นำหญิงคนนี้อย่างไม่เสื่อมคลายแม้ในยามที่ต้องขึ้นศาลต่อสู้คดีฟังได้จากเสียงเชียร์และดูได้จากดอกกุหลาบที่ยื่นให้ถึงมือ ภาพมวลชนที่แห่แหนมาอย่างเนืองแน่นไม่เพียงปรากฏที่หน้าศาลสถิตยุติธรรมเท่านั้นแต่จะเห็นบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นแบบนี้ในทุกๆที่ที่อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงผู้นี้เดินทางไปโดยเฉพาะการลงพื้นที่ในช่วงเดินสายทำบุญในจังหวัดต่างๆนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีขวัญใจคนรากหญ้าดูจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้พบปะกับประชาชนอยู่ท่ามกลางวงล้อมของผู้ที่สนับสนุนอยู่ท่ามกลางเสียงเชียร์และเสียงสนับสนุนให้ต่อสู้อย่าท้อถอยเพื่อเป็นกำลังใจในการฟันฝ่าอุปสรรค และถึงแม้จะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกว่า สิบเก้า เดือน แต่ยังคงมีหลายประเทศที่ยังคงให้ความสำคัญกับนายกรัฐมนตรีหญิงที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ดังเช่นกรณีการเข้าพบผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ฝ่ายกิจการเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก พร้อมกับการเข้าพบอุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเมื่อไม่นานมานี้เมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับการได้รับเชิญจากสมาชิกสภายุโรปให้เดินทางไปร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ยุโรปในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางการเมือง และนี่ก็คือภาพบรรยากาศและความอบอุ่นเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สี่สิบแปด ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับความประทับใจที่เจ้าของวันเกิดไม่มีวันลืมเลือน
วันนี้เป็นวันที่ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็วันเกิดวันเช้านี้นักข่าวถามว่า อยากได้อะไรในวันเกิด ก็บอกว่าขออยากได้แค่ รอยยิ้มความอบอุ่น ของพวกเรา ให้มีด้วยกันตลอดไป อันนี้เป็นสิ่งที่จะอยู่ได้ยั่งยืนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะคือกำลังใจอย่างดีนะคะ ที่ดิฉันเองก็ได้รับวันนี้มี มีแต่ความสุข ฉะนั้นความสุขที่ดิฉันได้รับในวันเกิดนี้นะคะ ก็ไม่ขออะไรมากขอให้พรนี้กลับไปหาทุกท่านค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านเกียรติทุกท่านพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่าน มีแต่ความสุข แล้วก็มีสิ่งที่พบสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จ สมหวังทุกสิ่ง มีความรัก ความเมตตา ความให้อภัยกัน นี่คือความสุขที่เราจะได้รับอย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณท่าน
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับ
ปิดท้ายรายงานพิเศษชิ้นนี้เราไปฟังคารมสุดเด็ดของณัฐวุฒิ ใสเกื้อ เลขาธิการนปช.อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่มอบให้กับอดีตนายกหญิงผู้นี้ ซึ่งเรียกเสียงฮาจากเจ้าของวันเกิดได้เป็นอย่างดี
ท่านไม่ต้องกลัวเพราะวันนี้งานใหญ่ ท่านเดินตามหัวใจคนไทยท่านอยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยแน่นอนเก้าอี้นายกท่านก็นั่งมาแล้วเก้าอี้ทองแก้วท่านนั่งมาก่อนเก้าอี้ตัวเดียวที่ท่านนั่งแน่นอนเก้าอี้ตัวเดียวที่ท่านนั่งแน่นอนเก้าอี้ตัวเดียวที่ท่านนั่งแน่นอน เก้าอี้ตัวเดียวที่ท่านนั่งแน่นอนย้ำสี่รอบก่อนนั่นคือในใจประชาชน
ทีมข่าวทีวี ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน รายงาน